กายหงิดอยากได้หมี หมี หมี Emergent ตัวใหม่ Snow Bear ผมมีเพชรอยู่แสนเม็ดตัวสุ่มกาชาอีกสองร้อยใบน่าจะได้หลายหมีเลยครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปสุ่มหมีเนี่ยผมต้องหยิบมือถือขึ้นมาอีกแล้วครับหยิบมาทำอะไรเพื่อนๆลองทายดูสิครับ Ni no Kuni Cross Worlds อัพเพชรใหม่อีกแล้วหยิบมือถือมาสแกนหน้าจ่ายตังค์ตึดึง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 เหมาแพ็คยังไงล่ะครับทุกคนโอ้โหขยันอัพจริงๆแพท Ni no Kuni ขยันอัพขยันอัพแพทเหลือเกิน จี เอ็ม ร้านค้าฉลองครบสองร้อยวันโอ้โหแพ็คนี้เหมาแล้วร้านนี้ล่ะ อันนี้เสียตังค์กันเป็น step หกขั้นแล้วก็อีเวนต์อีกสามแพ็ค ไปครับทุกคนเราจะเสียเงินเพื่อหมีเริ่มจากไอ้พวกแพ็คสองร้อยวันก่อนเลยละกันฝากไอ้เหยาคำนวณด้วยนะว่าคลิปนี้เงินกายหงิดได้มาจากบัญชีกี่บาทเริ่มจากแพ็คสองพันเก้าร้อยบาทเลยครับทุกคนสวัสดีครับ สองพันเก้าร้อยแพ็คทุกแพ็คมันจะได้ตั๋วแปลกๆด้วยนะครับทุกคนเนี่ยคูปองวงล้อเหมือนว่าเราจะได้หมุนวงล้อด้วยนะครับวงล้อของเกมป่ะยาวๆสองพันเก้าร้อยมาสามแพ็คแล้วครับเพื่อนๆดึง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 เดี๋ยวเราค่อยไปรับทีเดียวครับมาจ่ายรัวๆเลย หน้านี้เหมาเรียบร้อยครับทุกคน ต่อไปอีเวนต์ มาถึงแพ็คสุดท้ายของนานีแล้วครับผมแพ็ค costume แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทมี costume ทุกชุดมีทุก season แล้วก็มาถึงอันสุดท้ายแล้วครับผมเสียเงินแบบเป็น step อ๋อถ้าเปไปถึงขั้นสุดท้ายเราจะได้หมีครับทุกคนได้โดยที่ไม่ต้องสุ่มงั้นจัดเลยหมีกายหงิดจะต้องทรงพลัง มาถึง step สุดท้ายละขั้นเจ็ดเอ้ยขั้นนี้ใช้เพชรในเกมว่ะเพชรในเกมก็เหมือนเงินจริงนั่นแหละครับทุกคนเพราะทุกเม็ดที่เราเติมก็คือเงินไอ้นะหมีกายหงิดได้หมีมาแล้วครับผมทุกคน Snow Bear ได้มาโดยที่ไม่ต้องสุ่มย้ายไปเอาในคอมแป๊บพี่มาละน้องวู้จดหมายเก้าสิบเก้าฉบับบวกๆครับทุกคนโอ้โหฟรึบเกือบ สองหมื่น บาทเรารับมันมาแล้วครับผมปั๊บ ที่เราเปย์เมื่อกี้มีอะไรบ้างมาดูกันครับโอ้โหกล่องเลือกอาวุธหายากอาวุธรุ้งเดี๋ยวเราไปตีบวกอาวุธกันด้วยพอดีเลยครับปลุกพลังใกล้ตันแล้วแล้วก็ได้ชุดเกราะมาด้วยครับผมเดี๋ยวเอาไปปลุกพลังให้หมดได้เลยอีกรึบ โอ้ตัวสุ่มกาชาจุกๆตัวสุ่ม Emergent ร้อยแปดสิบใบหมีมาเต็มแน่ทุกคนแล้วก็ไอตั๋วสุ่มวงล้อนะครับสองร้อยสามสิบใบเดี๋ยวเราลองไปหมุนกันด้วยครับตั๋วสุ่มกาชาอาวุธกับ costume อย่างละสามสิบใบแล้วก็ไข่ครับผมไข่เลือก Emergent หายากสวยงามสวยงามมีอะไรครับแปรวหมีของไกหงิดกับเพชรอีก หกพัน เม็ดหน้าแตะแสนเม็ดแล้วครับทุกคนแสนเม็ดยังวู้เพชรแสนกว่าเม็ดตึงๆเริ่มจาก costume ก่อนเลยครับผมชุดงานเต้นรำอันนี้หน้ากากแต่งตัวเลยครับโอ้โห costume กายหงิดเยอะจัดนี่หล่อแบบเนี้ยบๆหน้ากากโอ้โหหมวกอยู่ไหนจ๊ะอ่ะเจอแล้วครับผมหมวกงานเต้นรำโอ้ หล่อแบบเป่ากายหงิด เยเค แหกแอกสาวตอนนี้ดาบมืดกับดาบแสงผมปลุกพลังขั้นเก้านะครับทุกคนผมจะให้มันขั้นสิบในคลิปนี้ไปเลยขั้นสิบคือ end game ตันครับผมแต่ใดๆนั้นจะสำเร็จหรือไม่ต้องอยู่ที่ดวงของกายหงิดด้วยผมจะแลกดาบมืดสองเล่มไปเลยครับเออเปย์มาหลายบาทมากๆแล้วก็ดองมาหลายเล่มแล้วนะครับวันนี้เราจะไม่ดองแล้วกูซันเลยกายหงิดซันเลยครับเริ่มจากดาบแสงก่อนทุกคนผมดองไว้นานมากแล้วครับสองเล่มโอกาสติด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเมื่อกี้ผมเลือกดาบแสงมาเล่มนึงโอกาสสำเร็จก็จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแต่ผมดองมานานมากๆแล้วทุกคนผมเชื่อว่าดาบทั้งสองเล่มของผมจะต้องปลุกพลังขั้นสิบทั้งคู่กายหงิดน้ำเหนียวหน่อย ทุกคนไอ้ยาขาวตันยูตันอ้าอ้า ดาบแสงสองเล่มกลายเป็นไมโครเวอร์สี่แฉกสิบอัน ถ้าดาบมืดแหกด้วยนี่คือเจ๊งนะครับทุกคนแบบเจ๊งแบบเจ๊งหนักเลยอะ หยุดมึงอย่าแหกหกเปอร์เซ็นต์โอกาสติด ถ้าสามเปอร์เซ็นต์จะกำเนิด พอแล้วถ้าเมื่อกี้ผมเลือกดาบแสงมาเล่มหนึ่งโอกาสสำเร็จก็จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแต่ดาบทั้งสองเล่มของผมจะต้องปลุกพลังขั้นสิบทั้งคู่ กูถามจริง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดแพงสองเล่มบ้าปะเนี่ยหมดแรงแล้วครับทุกคน กูท้อหาโคตรยาก แต่มันหายไปฟรีๆแล้วครับสี่เล่มทุกคนโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาอ๋อได้ใบ clover กลับมายี่สิบอันอันนี้เราจะแลกเป็น flat shoes นะครับทุกคนโอ้เย่ดิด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 สองอันโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เอาอันเดียวพอการหยิบไม่มีอะไรจะเสียทุกคนไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ย ติดเออยัดไปอันหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขั้นแปดไปเออก็มาดิแต่ มัน มันทดแทนดาบมืดกับดาบแสงทั้งสี่เล่มไม่ได้เลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดสองทีติดแต่ไอ้ หกเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญมันไม่ติด
ありがとうございます。
อาริกาโตะนะมือผมไม่ได้ขอบคุณมึงเลยเมื่อกี้ จี เอ็ม น่าจะอาริกาโตะขอบคุณเงินของผมนะครับไข่ลูกนี้เอาเป็นทาราโคน่าครับตัวตึงเลยตัวเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ได้ กล่องสุ่มตัวอิมาเจน อืมได้มาห้าสิบใบเลยว่ะ มีหกกล่องมีหกกล่องใช้ปึ๊บ ดุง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 โอเค จิตใจของผมยังอยู่กับดาบแสงมือสี่เล่มนั้นอยู่เลยว่ะทุกคน อ๋อเรายังมีไอ้นี่ทุกคนไอ้ตัวหมุนวงล้อปะนี่ไงนี่ไงเราลองมาหมุนวงล้อกันผมมีสองร้อยหกสิบเอ็ดใบหมุนได้ทั้งวันอะครับอ๋อ มีตัวสุ่มอิมาเจนด้วยนะโอ้ผมหมุนทีละห้าสิบครั้งได้นี่นี่นี่ปากไปเลยตุ้ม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 ตัวอิมาเจนห้าใบอาวุธหกไปอีกตุ้ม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 รอบนี้ได้หกใบไปครับไปจนหมดอ้าวใบอีกแล้วมันล็อกหกใบป่าวะอ่ะแปะละแปะละอีกหกใบแล้วสิบเอ็ดใบสุดท้ายครับเพื่อนๆวงล้อ Ni no Kuni เกลือเต็มระบบสำหรับใครที่อยากหมุนวงล้อ Ni no Kuni ไม่จำเป็นต้องเติมเอาใบสุ่มวงล้ออย่างเดียวนะครับทุกคนแน่มีกิจกรรมแจกตั๋วหมุนวงล้อฟรี แล้วไม่ใช่แค่นี้นะครับ มีการเช็คชื่อ ฉลองครบรอบ สองร้อย วันด้วย ด้วยตั๋วสุ่มหลากหลายชนิดเลย imagine costume อาวุธ โอ้โห สูงสุดนี่ สองร้อย ใบเลยนะเนี่ย แล้ววันสุดท้ายมันจะได้ไอ้กล่องนี้มาอีกแล้วว่ะเดี๋ยวผมจะเอาดาบมืดดาบแสงเล่มเดียวมาตีเพียวๆ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เรากลับไปหาน้องหมีของเรากันดีกว่าครับทุกคน <laughs> ดูตัวสุ่มกระชามสิทุกคน <laughs> ลืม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 ดาบแสงไปไกลอิดลืมดาบมืดไปไกลอิดไม่เคยมีมันเกิดขึ้น แล้วเราโฟกัสกับน้องหมี Snow Bear ของเรากันเถอะครับเพื่อนๆ <laughs> ลืมไม่ได้จริงๆ แล้วตัวสุ่มมีมาแจ้งผมมี สี่ร้อยเก้าสิบแปดใบแล้วไงก็มาดิครับเฮ้ย จี เอ็ม ถ้าคิดว่ากายหงิดน้ำหมีก็ส่งหมีมาให้กายหงิดหน่อยดิวะ ยาวยาว ไม่มีหมีในหม้อนี้แน่นอน เหลืองอร่ามเลยนะครับ เหลืองแห่งความเกลือ เกลือจนเหลือง นี่ไงล่ะ ปิ้ว โซ่ยแสดงว่าผมหน้าไม่หมีอะทุกคน เออเพื่อนๆว่ากว่าหมีจะมา มันจะมาก่อนการันตีไหมอะไว้มึงมองมาไว้มึงมองมาก็ได้นะเพื่อน เสียงกูลงแล้วเนี่ย มองมั่งช้ำแล้วช้ำอีกมองมั่งเออดี เออดีจริงๆครับคัดซีแล้วไม่อยากดูว่าช้ำใจแล้วทุกคนเออมามาบอกหน่อยสิ ว่าการเห็นหน้าหมีไหม งูเห่ากระดิ่งมาทุกครั้งที่สุ่มเฮ้ยมัน double มา double แล้วมันมาสองฟอง double จริง เคยเล่นเกมเศรษฐีไหมครับทุกคน double เกลือแบบ double ไงมันมาตัวเดียวกันด้วยมาดู rate แป๊บ ศูนย์จุดสองห้า ชัวร์ว่าแล้วตัวเลขที่กายหงิดรักที่สุด ศูนย์จุดสอง เนี่ย ตอนนี้ จี เอ็ม คุณรู้ไหมว่าคุณควรทำอะไร คุณควรส่งหมีมาปลอบใจกายหงิดที่เสียดาบแสงกับดาบมืดไปเพราะความมันหน้ามันโหนกมันดวงตัวเอง เอออืมปับ หมี กายหงิดอยากเป็นในหน้าหมี หมี หมี หมีกายหงิดต้องการหมีเฮ้ยเฮ้ย หมีไม่ใส่ป้องกันธาตุน้ำส่งอะไรมาให้กูซีดักโกรู้ไหมไอ้มากือมันปลุกพลังขั้นสิบแล้วตันแล้วออกมาทำไม โอ้ โหจะลื่นแล้ว rate เท่าไหร่ซีดาโก้ ศูนย์จุดศูนย์สาม อันนี้ ศูนย์จุดสองห้า โอกาสได้ซีดาโก้ยากกว่าน้องหมีสิบเท่าแต่คุณมอบซีดาโก้ที่ปลุกพลังตันขั้นสิบให้กับผม <laughs> ขอบคุณนะ Thank you very much Thank you teacher How are you today I'm fine thank you and you ผมนี่นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพเลยครับ Stand up please Good morning teacher ปั๊บไอ้ควาย Thank you and you yeah ปลาดุกไฟฟ้าเจ๊ผมจะแตกสลายแล้วว่ะทุกคน จริงๆมันแตกสลายตั้งแต่ตอนดาบสีเล่มนั้นละ แต่ทำไมผมถึงยังยิ้มได้อยู่นั่นเหรอ <laughs> ไม่ใช่ acting ครับทุกคน แต่ผมสติหลุดไปแล้ว <laughs> โอ้ย ไม่ได้เลยตัวสุ่มกาชาสี่ร้อยกว่าใบ น่าจะหมดเกลี้ยงถ้าไม่ได้อีกผมจะเล่นไสยศาสตร์แล้วนะก็จะเล่นของละโอเคไม่ได้ดุเล่ก็ต้องได้ด้วยกลว่ะ สวัสดีจ้ะหมีขั้วโลกอยู่แถวนี้ไหมจ๊ะจะสุ่มหาหมีขั้วโลกก็ต้องมาสุ่มท่ามกลางหิมะดิครับทุกคนสโนว์แบร์จ๋า พี่จะรอน้องหมีอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เล่นกับผีเสื้อมายาเพื่อเอาลึกเอาชัยซะหน่อย อืมเป่าคุยอ๋อไงล่ะการหงิดเสกรับได้นะครับเสกสิงโตได้ให้อาหารด้วย บ่งบอกถึงความเป็นมิตรหมีขั้วโลกจะได้กล้าเข้าใกล้เรา สูตรสุ่มหมีขั้วโลกบนภูเขาน้ำแข็งจะน่าทำตามไหมเดี๋ยวก็รู้ครับทุกคน เฮ้ย บอกแล้วสูตรกายหงิดมันมาไง มาปะล่ะ ไปทำตามกันได้เว้ย กูแอครอเลย ป่านนี้ภูเขาน้ำแข็งน่าจะเต็มเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคนแบบคนมากันเต็มไปหมดอ่ะอืม เพื่อมารอรับหมีขั้วโลกตอนสุ่มกาชา อาจารย์ตัวเอง หมีขั้วโลกหน้ามึงแปลกจังวะเพื่อนไอ้กวาง มึงอีกตัวนะมึงไปกับซีดาโก้เลยปลุกพลังขั้นสิบทั้งคู่ละเฮ้ยเอาใหม่ใหม่ยังได้แอคอยู่ยังได้แอคอยู่แล้วมันมาสองลูก บนภูเขาน้ำแข็ง ยังคงเต็มไปด้วยผู้คนอยู่พอรอบนี้มันมาแล้วไง มา มา สโนว์แบร์สายป้องกันโอ้โหน้องน่ารักมากครับทุกคนหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ถูกปล่อยออกไปตรงนี้ คงเต็มไปด้วยผู้คนเพราะทุกคน มาสุ่มหมีตามสูตรของกายหงิดก็คิดเอาแล้วกันครับแค่เปลี่ยนที่สุ่มอะตัวแรกแตกสองตัวติดเริ่มจากไอสแต็กทอนแล้วก็ต่อด้วยสโนว์แบร์เลยเออ monster แถวนี้ไอแมงกะพรุนไอ golem อีกไม่นานพวกเองคงสูญพันธุ์ละเพราะต่อจากนี้ area นี้จะคลึกครื้น <laughs> กูไปสุ่มต่อละอืมมันสุ่มต่อไปชิวๆจนถึงการันตีแล้วกันหมีกายหงิดมันสองตัวแล้วไงตัวที่สามปะเนี่ยตัวแรกมาจากตอนที่เราซื้อแพ็คแล้วครับทุกคนที่เป็น step step อะ ปึ๊บไม่ให้วะอูกี้ ตั้งแต่ผมย้ายที่มาอยู่บนภูเขาน้ำแข็งนี่มันเฮ้ยมันแรงรัวๆเลย โอ้โหนึกว่าจะเข้า cutscene ให้แบบได้ลุ้นหน่อย ฮอกกิ้งเอาเย่ บอกเลย ภูเขาน้ำแข็งระเบิด แออัดจัด โอ้โห สูตรนี้ของจริง ใครจะเอาหมีขั้วโลกสโนว์แบร์มาสุ่มกันตรงนี้แล้วเว้ยไอ้หน้าหมีกายหงิดเริ่มชื่นใจละอะไรกันครับเนี่ยสุ่มไปต่อยาวๆไปจนการันตีเลยครับทุกคนเท่ากับว่าการันตีนี้เราได้สามตัวเลยนะหรือว่าตัวที่สี่มาซื้อไปเลย ซุยริวตามพ่อซิดาโก้มึงมานะไอ้ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามพูดเล่นโอ้โอ้ โอ้โอ้ เออเหมือนจะเงียบกริบไปยาวอยู่นะ สงสัยแตกรัวไปหน่อยแต่ก็ดวงดีมากแล้วครับสำหรับการสุ่มกาชารอบนี้แต่ดับดับแสงมืดไม่เอาไม่พูดกันยิน
อาจารย์เอตัวเอง
อาจารย์เอตัวเองนั่นไงล่ะซุยริวจริง ไม่ให้ว่ะ คุกกี้ใหม่แล้วอ่ะเพื่อนๆแล้วเราก็เดินทางมาจนใกล้ถึงการันตีแล้วครับแต่ยังนะครับยังนะครับแตกสักหน่อยก่อนการัน การันตีแล้วครับเพื่อนๆกี่ฟองกี่ฟอง ให้ลุ้นหน่อยนะอาจารย์เอ๋โอ้ย อ๋อการันตี <laughs> ลืมลืม นี่นะข้ามมาเลยครับผม สวยอยู่ครับสามตัวในการันตีเดียวรวมกับที่เหมาแพ็คเป็นสี่ตัวกายหงิดได้ Snow Bear สี่ตัวในวันนี้มีผมทรงพลังละผมสุ่มกาชาสุ่มสิ้นไปสี่ร้อยใบพอดีครับผมได้หมีมาสามตัวบวกอีกหนึ่งตัวตอนซื้อแพ็คเป็นสี่ตัวโอเคเลย ส่วนเพชรยังไม่เข้าครับผมยังไม่เข้าเพชรยังเหลืออยู่แสนเม็ดตึงๆเราไปอัพไอหมีของเรากันครับโอ้โห เข้ากับสถานที่สุดๆครับยังหล่อ น้องน่ารักแล้วน้องก็เท่ด้วยไงอุ้ยยืนสีขามันเมื่อยขอนั่งแป๊บ แพ็กแดงแพ็กแดงอัพนิดอัพหน่อยแพ็กแดงเลยนะเกือบสองหมื่นได้พอใช่ปะแกหกดาวไปครับผม โอ้ยไม่พอจริง <laughs> สองแพ็กตึงๆแพ็กละสองพันเก้าสำหรับเจ้าหมี Snow Bear เนี่ยโอ้โห เป็นตัว พี วี อี combo ธาตุน้ำค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็ skill ด้วยเกาะน้ำแข็งตึงๆมาทำให้เราเป็นอมตะครับทุกคนป้องกัน damage ได้ห้าฮิตแต่ถ้าเป็นเจ้า Mountain Lion หมาไฟจะเป็นอมตะตอนใกล้ตายแทนในเชิงของ พี วี พี ผมว่า Mountain Lion ดีกว่าครับผมส่วนเจ้าหมีเนี่ยเหมาะกับ พี วี อี มากกว่าแบบเวลาเราเจอบอสตีแรงๆแบบทีเดียวสองทีเราตายเนี่ยก็กด buff แล้วก็ใส่บอสเลยครับผมจะเหมาะกับการใช้งานมากๆทำให้เราไม่โดนบอสทีเดียวแตกแล้วเด้ต้นไม้จ๋ารอด้วยไปทันทีอู้สัตว์เลี้ยง episode ใหม่ดูลูลูบีเวอร์สุดน่ารักแจกฟรีต่อหนึ่ง ไอ ดี ครับผมก็ขอรับด้วยความยินดีเลยแล้วกันสี่ดาวตึงๆครับ หยดเยอะมันไกลยี่แหละครับ Ni no Kuni อัพ patch ใหม่ไม่ได้ขายแพ็คไกอย่างเดียวมีโหมดใหม่ในสนามรบไง Cross Field ในนี้มีทั้ง พี วี พี และ พี วี อี ตีมอนตีบอสเพื่อเอาเศษลูกบาศก์ไปอัพพลังตัวละครของเราและ พี วี พี เนี่ยอย่างเดือดตีกันยกเซิร์ฟครับทุกคนแบบยกเซิร์ฟตีกันเลยเซิร์ฟเราตีกับเซิร์ฟอื่นต่างเซิร์ฟก็กระทืบกันได้แต่ตอนนี้เรายังเข้าไป พี วี พี ไม่ได้เพราะว่า พี วี พี จะเปิดตอนหนึ่งทุ่มยี่สิบของทุกวันก็รอดจากการเป็นอาหารหมีของกายกันไปก่อนนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนถ้าเพื่อนชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ ดาบ แสงดาบมืดกู